แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแค่แซงฮะแล้วก็อยู่กับนี่นะครับ ตัว ตัวสูบลมใช่ไหมพี่กด
ปั๊มลมครับปั๊มลมแบบใช้เอ่อไฟสิบสองโวลต์นะครับผม
ตัว ไฟไฟรถนะ
ใช่ครับ
ติดเครื่องนะครับพอติดเครื่องแล้วก็มาเสียบที่นี่พี่นุ้ย
ที่จุดบุหรี่
เสียบที่จุดบุหรี่นะครับอ่าแบบนี้นะครับ แต่ว่าต้องติดเครื่องด้วยแหละนะครับเพราะว่าเพราะ
เพราะไม่ มันจะได้แบตจะได้ชาร์จไปด้วยแบตจะได้ไม่เสียนะครับ
แบตแบตตัวนี้เหรอ
แบตรถยนต์
อ๋อแบตรถยนต์เนี่ยนะเพราะไม่ใช้ไฟอย่างเดียวนะ
ใช่ ใช่
อันนี้เราตั้งที่เท่าไหร่พี่กด
สี่สิบ พี เอส ไอ ครับผม
ตั้งตรงไหนอะ
เมื่อกี้ทีแรกเหลือเท่าไหร่
ยี่สิบห้าครับผม
อ่ายาลมที่ล้อเนี่ยนะ
ใช่ครับผม
เหลือยี่สิบห้า
ใช่
ตั้งเป็นสี่สิบนะ
ครับผมเพราะอันนี้เราจะบรรทุกหนักนะครับผมถ้ารถเปล่าเนี่ยผมจะเติมอยู่ที่สามสิบห้านะครับผมยางขนาดเนี้ย
อ่าเดี๋ยวมาดูขั้นตอนละกันนะครับว่าอ่าเจ้าตัวเนี้ยมันตั้งค่ายังไงเวลาจะเอาลมเข้า
อ่าแล้วก็รถเดิมๆดูยังไงว่าเติมลมเท่าไหร่นะครับผม บรรทุก
รถเดิมๆ
กับไม่บรรทุกเนี่ยเราจะดูตรงไหนว่าสามารถเติมลมเท่าได้เท่าไหร่สำหรับรถเราสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับบอกให้นี่ตรงนี้
ตรงไหน
นี่ครับผม
อ่ะพี่นุ้ย
นี่ครับผมรถเดิมๆเลยนะครับผมของกระบะคันนี้ถ้ายางเดิมๆของเขาเลยนะ จะอยู่ที่สามสิบห้าหลังอยู่ที่สี่สิบสองเห็นไหมครับผมเห็นไหม
แต่ถ้ามันทุกหนัก
ปุ๊บนี่จะเป็นสามสิบห้ากับห้าสิบเอ็ดทันทีเลยเห็นไหมครับ นี่นะนี่คือขนาดยางที่ของเดิมของรถนะครับผมนี่
อืม
สองหนึ่งห้าหกห้านะครับผมสิบหกนะครับผมนี่แบบนี้นะครับ
ก็อันนี้เป็นข้อมูลข้อมูลรถแล้วกันว่าต้องใช้เอ่อลมยางเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะครับแต่อันนี้เราเติมสี่สิบนี่เราใช้บรรทุกสไลเดอร์นะ
ใช่ครับผม
ขึ้นไหม
พอขึ้นครับ
ดันไหม
ดันครับมีสามสิบเจ็ดแล้ว
นะครับก็สี่สิบนะครับเดี๋ยวข้างหน้าต้องเป็นเท่าไหร่พี่กด
เท่ากันหมดครับสี่ล้อเลยปกติถ้ายางขนาดนี้ผมจะเติมปกติผมเองนะผมก็จะเติมอยู่ที่ถ้ารถเปล่าเนี่ยถ้ายางสิบแปดหรือยางห้าสิบเนี่ยผมจะเติมอยู่ที่สามสิบห้า แต่ถ้ารถหนักหน่อยเนี่ยก็จะเติมอยู่ที่สี่สิบครับ
โอเคนะครับได้สี่สิบแล้วตัดนะครับเห็นไหมพี่นุ้ยกล้องเห็นไหม
สี่สิบจุดห้า สี่สิบสี่สิบจุดห้า
อืมเห็นเห็น
อ่ะมันจะตัดนะครับอ่ะมาตั้งค่าล้อหน้าแล้วกันนะครับก็ที่ที่ใช้นะครับอันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับก็อันนี้แค่มาบอกเฉยๆว่าใช้ยี่ห้อนี้นะครับ
เซเว่นโอไม
นี่นะครับเซเว่นอะไรพี่กด
เซเว่นโอไมมันอ่านไม่รู้ว่าเขาจะอ่านเป็นเจ็ดสิบไมล์หรือว่าเซเว่นเจ็ดแล้วก็โอไมล์ก็ได้นะครับผมไม่รู้อ่านอันไหน
อ่ะโอเค ในเมื่อไม่รู้ก็ทำต่อไปนะครับมาดูวิธีการตั้งค่าพี่นุ้ยดูใกล้ๆให้หน่อยพี่กดอธิบายให้ด้วย
เนี่ยผมเสียบเข้าไปเห็นไหม ล็อกปุ๊บเหมือนล็อกล้อทั่วไปเห็นไหมครับ เครื่องเขาจะวัดลมมาอยู่แล้วเนี่ยอันนี้เหลืออยู่ที่ยี่สิบเอ็ดครึ่งเห็นไหม เป็นห้าครับเราจะเพิ่มเป็นสี่สิบแล้วก็นี่กดไปเห็นไหมมันจะขึ้นสี่สิบเห็นไหมครับ
อืม
พอกระพริบเสร็จปุ๊บเราก็กด
กดให้สูบเลยนะ
ใช่
ทำงานปกติเลยนะ
อ่ายี่สิบสองแล้วเนี่ย
ขึ้นไหมขึ้นไหมพี่น้อย
ขึ้นแล้วยี่สิบสองจุดห้าแล้ว
นี่นะครับแต่ถ้าเวลาถึงนะครับ เวลาถึงนะครับเครื่องก็จะทำการตัดเลย
ตัดเองมันจะตัดเอง
อ่าใช่ตัดเองใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับผมเหมือนเหมือนของปั๊มปั๊มปตทหรือปั๊มทั่วไปที่เรา
ที่ที่เราวิ่งหัวไปเสียบแล้วก็เอามาเนี่ยนะ
ใช่ครับผม
ตั้งค่าเหมือนกันเหรอ
เหมือนกันครับ
ก็นี่นะครับจริงๆแล้วนะครับถ้าเราเก็บไว้พี่กด
ครับผม
เอ่อไว้ในรถ
ใช่
ก็ช่วยได้นะ
ใช่สำหรับ
ไปเจออะไรยางรั่วยาง
ยางอ่อนเติมลมสามารถ
ยางอ่อน เติมลมเพื่อที่จะไปหา
อ้าว
ไปหาร้านป่ายาง
แล้วถ้าเป็นรถอย่างอื่นนะที่ไม่ใช่รถยนต์นะรถ
ได้ครับ
ใช้ได้นะ
มอไซค์รถอะไรเงี้ยได้หมด
ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ครับ
ใช้ได้มอเตอร์ไซค์ก็ต่อแบตนะ
ใช่
ใช้ไฟสิบสองเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับถ้าไม่มีแบตก็โบกรถเข้าข้างทางก็ให้เขาขอแบตก็ใช้เติมลมแค่นั้นได้เลย
ไม่ครับแต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มอเตอร์ไซค์เขาจะมีที่จุดบุหรี่สำหรับสาย touring อ่ะเขาจะมีที่จุดบุหรี่เอาไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์อยู่แล้ว
มันเป็นบางคันไงมันไม่ได้มีทุกคันเหมือนรถกระบะนะ แต่จริงๆแล้วก็พกได้แหละมันพกพาสะดวกปั๊มปั๊มลมนะครับก็เอาไว้ใช้แหละนะครับ จริงๆแล้วแคะแซะแงะเองนะครับก็เออเขาส่งมาให้รีวิวนะครับนานมากนะพี่กด
ครับผม
ก็หลายปีแล้วก็ใช้จนลืมแหละใช้จนลืมใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้างนะครับก็อันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับอย่างเราจำเป็นนะครับเออไปไปกลางไร่กลางนานะ พกพกไปได้นะพี่กดนะ
ใช่ครับผม
ไปทำอะไรวะกลางนาเนี่ย
เติมลมก็ได้นะครับผม
ไป เติมลมอะไร
สูบบอลก็ได้นะนี่เขามีหัวสูบบอลมาให้นี่นี่
เนี่ยนะ อ๋อมีอ๋อลูกบงลูกบอลสูบได้
นี่เขามีหัวมาให้ครบเลยแน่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 
อ่าพี่นุ้ยดูหน่อย
นี่ครับผมที่สูบบอลนี่เสียบไว้ เขามีตรงนี้มาให้เนี่ยสองอันเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ อยากเป่าอะไรก็เป่าได้นะผมเนี่ย
เป่าอะไรก็เป่าได้
ใช่
โอเคเป่าคาถาได้ไหม
เนี่ยเห็นไหม
อ๋อเป็นหัวเป่านะครับ
ใช่
โอ้ก็ไม่ยากนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแหละแคะแซะแงะเอามาฝากนะครับยังไงก็ฝากไปกดติดตามพี่กดด้วยช่องอะไรพี่กด
ช่างกด ดี ไอ วาย ครับผม
ยังทำอยู่ยังทำอยู่ครับก็อันนี้พี่กดเองอ่ะนะครับก็จะมีความรู้เรื่องอุปกรณ์เนี่ยเยอะเครื่องมือชงเครื่องมือช่างรู้เยอะมากนะครับก็ใคร
ทำเหรอ แต่ไม่รีวิว
ใครไม่เข้าใจก็ไปถามฮะไม่รีวิว อันนี้เป็นเหมือนพี่นุ้ยว่าพี่กดไง ยังไงก็ฝากไปกดติดตามคนถ่ายด้วยแล้วกันช่องอะไรพี่นุ้ย
เอ็น เอ็น เค Channel
เอ็น เอ็น เค Channel นะครับไปดูว่าเอ่อช่างกล้องที่ถ่ายแคะแซะแงะเนี่ยเขาทำอะไรเกี่ยวกับอะไรนะครับฝากไปกดติดตามกันด้วยกันละกันนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแหละแคะแซะแงะเอามาฝากเห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ